ตัวอ้ายนี่เป็นผู้เบากำมากรอินลาวคนงามบ่อ่อนสอนต้นทุนชีวิตของงานมันบั่นทอนทำงานหาเงินไปวันวันวันแรกของอาทิตย์คือวันจันทร์น้องนางคนงามก็บ่มองกัน ตัวอ้ายนี่เป็นผู้เบากำมากรอินลาวคนงามบ่อ่อนสอนต้นทุนชี
คือน้องๆอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมชีวิตพี่อะ มันตกต่ำขนาดนี้นะครับ คือบ้านพี่อะที่ดูไบอะ ธุรกิจตกหมึกพี่ที่ดูไบอะครับผม ล้มละลาย สึนามิมาเรือจมไป10 กว่าลำอะครับแล้วทีนี้พวกพี่ต้องเซ้งกิจการนะครับผม พี่ก็เลยล้มละลายเลยนะครับผม ดูดิ พี่ไม่มีเงินติดตัวเลยนะครับพี่ไม่มีตังค์ติดตัวแบบ ไม่มีมรดกอะไรจากพ่อจากแม่มาให้พี่เลยนะพี่ก็ได้กลับมาอยู่ที่ไทยแล้วนะครับพี่ไปอยู่ที่ดูไบไม่ได้แล้วนะ ความจนนะมันน่ากลัวมากนะครับ ถ้าเราไม่มีตังค์สักบาท ข้าวก็ไม่ได้กิน นอนก็ตาไม่หลับ ไม่รู้จะโดนไล่ตอนไหน ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรจับหรือเปล่านะครับ นี่คืองานใหม่ที่พี่ทำอยู่ตอนนี้นะครับ จากเมื่อก่อนอ่ะที่พี่เป็นแบบว่าเจ้าของ ธุรกิจตกหมึกที่ดูไบแต่ตอนนี้พี่ได้กลับมาอยู่ที่ไทยแล้ว อันนี้ไม่ดีนะครับอย่าไปกินนะครับอันนี้ก็ พี่แนะนำว่าอย่าไปกินนะครับน้องๆหนูๆวางไว้ครับวางไว้ ธุรกิจทุกวันนี้อ่ะอาชีพที่พี่มาเริ่มทำใหม่เพื่อเริ่มเก็บตังค์จะมา cast เกม พี่อยากเป็นนัก cast เกมครับตอนนี้พี่อยากรวยนะครับ แต่ว่าทุกวันนี้นะคะ พี่เก็บขวดได้ในวันละ20 บาท30 บาท ไม่เป็นไร พี่ก็จะเก็บขวดต่อไปเพื่อที่จะซื้อคอมเล่นเกม มาให้น้องๆทุกคนได้ดูกันนะครับ ช่วงนี้พี่ขอทำงานก่อนนะคนดู โอเคช่วงนี้โควิดก็กลับมานะครับทุกคนก็อย่าลืมป้องกันด้วยนะ พี่บอกไว้เลยนะครับน้องๆนี่แหละครับคือสมบัติที่พี่เจอที่ประเทศไทยนี่แหละฮะ คือสมบัติติดตัวชิ้นสุดท้ายของพี่ เราอยากกินอะไรเราก็ กินได้หมดนะครับ เราก็ต้องเอาชีวิตรอดไปวันๆนะครับทุกคน
Check the mic and make sure it sound right, boy.
มาทำไมตรงนี้น้อง
อะไรครับพี่ผมไม่มีที่จะไปแล้วครับ
มึงมาเจอแถวนี้ นี่มันบ้านพี่นะน้อง
เอ๊ะอันนี้มันงานของผมนะครับ
ไม่ได้น้องน้องต้องออกไปที่อื่นออกไปจากบ้านพี่นะ
เฮ้ยผมไม่มีที่จะไปทำไมพี่ต้องไล่ผมด้วยอ่ะ
ไม่ ไปซะ
ไม่ไป
ไปครับน้อง ไป
Who I'm gon' call when it's time to
ผมไม่มีที่จะไป
น้อง
ride?
ไปอ่ะ
Yeah. Who gon' pull up when it's time to slide?
ไปที่บ้านพี่ซะ ไป
Yeah. Me and my bro.
เอ็งมีที่อยู่บ้าน เอ็งมีที่อยู่
โอ้พี่ต้องเอาน้ำไล่ผมเลยเหรอไอ้ซาด
ไปเอาไอ้สัตว์นี่ ไป ไม่ชอบอ่ะสกปรก
นี่นะครับน้องๆ ความจนอ่ะมันอยู่ยากนะครับยิ่งมาในสังคมอย่างเงี้ยถ้าเจอคนที่เหี้ยแบบนี้นะครับผมความจนนี่อยู่ยากมากอ่ะดูดิแบบพี่เสื้อเปียกเลยนะครับแล้วนายแค่แบบเดินข้างๆบ้านอ่ะมันยังต้องสาดน้ำใส่พี่อ่ะทำอย่างกับพี่ไม่ใช่คนนะครับผม เกินไปว่ะถ้าใครอยากให้พี่ไปเตะปากบักเศรษฐีจอมปลอมนั่นกดไลค์คลิปนี้กดไลค์ นี่คือตัวแรงที่พี่เก็บเงินซื้อจากไทยมานะครับผมที่พี่ทำงานมาแต่ละวันกว่าจะได้ตังค์นะครับ
Who I'm gon' call when it's time to ride? Yeah, who gon' pull up?
เอ้าน้อง
เอาตามมากราบรถกูมึงกราบ
น้อง ฮะ เอ้า
มึงตาม
ฮะเอ้าน้อง
มา เอ้ยตามรถอะกราบครับกราบ
กลับแล้วครับดูรถพี่
ไม่พี่ขับตามผมก่อนนะ
ไม่มึงดูรถดูรถกูพี่น้อง
โอ้พี่ขับตามผมก่อนนะผมจอดอยู่ดีๆอะ
ไม่รถแค่นี้
เอาแค่นี้นะมันเป็นอะไร
รถพี่เสียหาย
รถดู
น้อง
พี่มาตามผมก่อนนะผมกำลังจอดดีๆแล้วพี่ขับมาชนผมเองอ่ะพี่ต้องไปซื้อคันใหม่ให้ผมเลย
เฮ้ยน้องมาใกล้พี่สิไอ้จนเอารถออกไป กลับแล้วพี่ซะ เดี๋ยวพี่จะให้ของเล็กน้อยๆ มากราบ กราบ
ผมกลับแล้วครับพี่อย่าเรียกผมเลยครับ
ดีมากน้อง ทำดีพี่ให้สักวงหนึ่งวงละ10 ล้านนะน้องเอาไปแลกตังค์ซะ
ป๊อกเกิลไม่ใช่เหรอพี่
50 ล้าน
โอ้แหวน
ตัดศูนย์ทิ้งให้หมด
คือแหวนวงนี้50 ล้านเลยเหรอครับ
ใช่น้อง
คือผมอย่างนี้ผมไม่ต้องเก็บขวดขายแล้วดิอย่างเงี้ย
เอา50 ล้านสำหรับพี่นะถ้าไปแลกนี่ให้ได้5 บาท
อย่างนี้ผมก็เลิกเก็บขวดขายแล้วดิ
ใช่น้อง
เนี่ย ผมได้แหวนมาแล้ว
อ้าว เฮ้ย น้อง
อะไร
อันนี้ไม่นิ้วอะไรเนี่ย
นิ้วคน ครับพี่
ไอ้สัส
เอ้ยผมไม่เอารถก็ได้ครับผมได้แหวนแล้ว โอ้ พี่ใจดีจังครับพี่
แน่นอนครับน้องกินเยอะๆ
ผมไม่ได้กินอร่อยอร่อยอย่างนี้นานแล้ว
น้อง
พี่แม่งโคตรใจดีอ่ะ
เป็นบุญคุณนะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ไม่ต้องน้อง
นี่แหละครับผม การที่เราไม่มีเงินนะ เราแบบจะไม่ได้นอนเต็มอิ่มกินเต็มท้องมันเป็นอะไรที่ทรมานมากๆนะครับแต่เราก็ยังมีลมหายใจให้สู้ต่อไปในวันพรุ่งนี้ ว่าเงินทองเป็นของนอกกายวันนี้ไม่ตาย แต่พรุ่งนี้ตายนะครับเพราะต้องการใช้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับถ้าน้องๆมาดูคลิปพี่เยอะพี่ก็จะมีตังกับประเทศดูไบมาแคสเกมให้น้องๆทุกคนได้ดูแล้วนะครับผมก็เจอกันนะครับผมกดไลค์กดติดตามด้วยนะเด็กกระโปก ฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผีครับ
Feel like I'm all alone and I need to do it on my own. I just wanna be known.